อันนี้จะมาฟังธรรมเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ชุดขาวไงครับพ่อหมอ
โอ้โหชุดขาว
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ชุดขาวแบบนี้อะสิ
พ่อหมอบอกว่าชุดขาวนี่
แต่งตัวมันมีขาวมันมีชุดปกติมันเสื้อขาวอะเสื้อขาวปกติอะเสื้อขาวอะเอาเสื้อขาวปกติอะมีไหมเนี่ย
นี่แหละครับมันเป็นชุดขาวเลย
โอ้โห โอเค เอานี่ใครเนี่ย
เพื่อนอีกคนครับมาฟังธรรม
โอ้ โหมาเป็น sister เลยแต่ละคน
อันนี้แม่ชีครับนี่แม่ชีไง
อ๋อทีมแม่ชีอันนี้อะไรนี่เป็นยูนันเหรอผีนันเหรอ
อันนี้เดินนันครับ
เดินนานหมดหรือยังหมดหรือยัง
แม่ชี เดี๋ยวหนูชวนเพื่อนก่อนนะครับมีใครจะมาฟังธรรมะไหมครับ
มีใครจะมาไม่ได้สอนทีเดียวให้มันบรรลุจบกิจในชาตินี้กันทุกคนเลยไม่ใช่พ่อหมอเรียกฉันว่าเซนเซเซนเซ
อ๋อเซน
อ๋อเซนเซ
อ๋อใช่เซนเซ
เซนเซหน้าเซียนหลัง
อะไรนะ
เซนเซ
เซนเซหน้าเซียนหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่เซียนหลัง
เซนเซ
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 ผมสีนี้แต่กำเนิดไหมครับ
เซน
อ๋อเกิดมาก็สีนี้เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่เป็นสีนี้ไง
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหมอลืมล้างเลือด
ไม่ใช่ตอนแรกมันเป็นสี
ไอเซนเซอ่ะจะสอนให้หนูบรรลุธรรมได้หรือเปล่า
เฮ้ยอุ่นอย่าไปยืนใกล้เซนเซ
ได้ จะบอก
หนูไม่ใช่มนุษย์นะ
อย่ายืนใกล้อย่ายืนใกล้
ตอนแรกกับผมเป็นสีดำ
เป็นนกเหรอ
เฮ้ยโอ้โห นี่ข้ามสปีชีส์ใครก็ฟังทำได้นะถ้าเรารู้จักรู้คิดเราฟังแล้วเราเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องบอกต่อให้เซนเซบอกคนเดียวเดี๋ยวไม่มีงานทำ
อามิตาฟู
โอเค ไม่มีคนแล้วใช่ไหมเอาละ3คนตามมาเดี๋ยว
อามี
สามคนครับสามคน
จะสอนธรรมะทีเดียวขึ้นมาข้างบนเอาเราไปนั่งประจำที่เก้าอี้เลยหยิบเก้าอี้มานั่งตามใจชอบเลยนะ
โอเคครับโอเค
เอาละทุกคนควรทำความเข้าใจก่อนการที่เราจะจบกิจนั้นเราต้องเข้าใจของสัจธรรมโลกนี้ว่ามันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งอันดับแรกให้ทุกคนเอ้ยทำอะไรเนี่ยไม่ฟังเหรอ
ขอโทษค่ะเซนเซมัน
สอนก็ เฉยเฉย
ผิดพลาด มันผิดพลาด
นั่งเฉยเฉยโอ้โหโอเคถือว่าแกนั่งแบบนั้นแล้วแล้วกันอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าภาษาที่เราสื่อสารนั้นมันไม่มีอยู่จริงมันเป็นสิ่งสมมุติเข้าใจหรือเปล่า
เออเพื่อน
เข้าใจไหมว่าภาษาเป็นสิ่งสมมุติมันไม่มีอยู่จริงอันดับแรก
เข้าใจครับ
เข้าใจครับเพื่อน
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะถ้าเราของสิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่เรามาแทนที่มันอย่างเช่นตัวเซนเซเนี่ยอาจจะไม่ชื่อว่าเซนเซแต่ทุกคนพอพูดว่าเซนเซก็เห็นเป็นหน้าเซนเซ
เซนเซคืออะไรครับ
อันนี้เข้าใจไหมเซนเซคือตัวฉันยังไงล่ะ
เซนเซแปลว่าโง่
อะไรนะ
นี่ไงเซียนหลัง
นั่นแหละไม่ใช่เซียนหลังบอกว่าเซนเซเซนเซไม่ใช่เซียนหลังโว้บักหานี่
เฮ้ยแต่ อ๋อเซนเซกับทรงเอใช่ไหมครับเหมือนกันเลย
ไม่ใช่อันนี้คือคนที่จบกิจนะตกนรกนะประมาณอรหันต์นี่ตกนรกนะรู้ไหม
ฮะอ๋อเซนเซคือ
เซนเซคือผู้นำไม่ใช่คือผู้นำแสงสว่าง
กังหัน
อาชา
มายังเมืองโซจูแห่งนี้
Oh my god
ใช่เป็นผู้ส่องแสงส่องแสงสว่าง
อ๋อ ไหนอะ
เปรียบเสมือนคนที่ถือไฟฉายและส่องทางให้พวกลูกแกะผู้หลงทางได้ไปในทางที่ถูกต้องเพื่อที่จบกิจและชาติหน้าไม่ต้องมาเกิดแล้วนะชาตินี้ชาติเดียวพอได้แล้วคนที่ฟังแล้วเข้าใจนะชาติหน้าไม่ต้องมาเกิดแล้ว
พวกหนูเหรอ พวกหนูเหรอ โอเค
ถึง
อามีตาปู
จบกิจเรียบร้อย
จบแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าฟังแล้วจบกิจนะไม่ต้องมาเกิดไง
อ๋อ
ไม่ฟังเหรอ
เซนเซ
จะจบไหมกิจเนี่ยฮะ หรือจะจบชีวิต
โทษทีเซนเซพอดีว่ามันต้องเติมมันขาดหนัก
โอเคเพิ่มอรรถรสในการฟังนะเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาที่ภาษาไม่มีอยู่จริงอันดับแรก ภาษาของเรานั้นมีหลากหลายอย่างอย่างเช่นหมา หมานี่ในภาษาไทยหรือภาษาบ้านเราเรียกว่าหมา แต่ในภาษาที่เขา go inter เขาก็เรียกว่า dog เข้าใจไหม dog ก็คือหมา แต่พอเซนเซพูดว่าหมา ทุกคนก็เห็นภาพไหมว่าหมามันหน้าตาเป็นอย่างนี้
แบบนี้
หมาใส่
ใช
หนูรู้
แว่นใส่ผม
่
นี
มาคนสีแดงใช่
่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ไหม
ไม่ใช่ฉัน
อ๋อ
หน้าตาแบบหมาเนี่ยพวกนายก็นึกกันไว้ แล้วพอพูดว่า dog เห็นไหม dog ก็พูดไม่เหมือนหมาแต่ทุกคนก็รู้ว่าไอ้ dog เนี่ยมันคือหมา ไม่เคยดำที่นั่งอยู่หน้าวัด
บ้า ไอ้ดอกคือลุงหนู
ลุงหนูชื่อด็อก
โอ้
ลุงหนูชื่อด็อก
เห็นไหมแล้วถ้าฉันพูดว่าไอ้หมาล่ะ
ไอหมาก็ลุงหนูเหมือนกัน
ไอ้หมาก็คือลุงหนู
นั่นไงเห็นไหมอันนี้คือเขาทุกคนเข้าใจแล้ว นี่คือภาษาไม่มีอยู่จริง
อ๋อ
อย่า
ใช่ นี่คือภาษาไม่มีอยู่จริง มันเป็นสิ่งสมมุติที่เราคิดขึ้น
ว้า ว
สมมุติ
มาเนาะสมมุติอะอย่างเนี้ยถือออกมาเนี่ย บางคนก็เรียกว่าไม้ บางคนก็เรียกไม้พลู บางคนก็เรียกไม้พลูเลเวล1ไม้พลูก็ตีบวก1แต่สุดท้ายแล้วรูปมันก็คือไม้พลูพอพูดว่าไม้พลูทุกคนก็เห็นรูปแบบเดียวกัน นี่แหละคือภาษาไม่มีอยู่จริง เป็นคอร์สแรก
จ้ะ
เข้าใจแล้วหรือยังล่ะภาษามี
อ๋อ
เข้าใจ
อยู่จริง
เข้าใจจ้ะ
ใช่แล้วละ
ยิ้มยิ้มยิ้มเซนเซยิ้มหนึ่งสองสามชิง
นี่แหละคือกิจแรกของเราที่เราเรียนรู้ในวันนี้ และต่อไปสองคือกรรมฐานน้ำเย็นเอาละทุกคนตั้งใจฟังให้ดี นี่คือกรรมฐานน้ำเย็นอันดับแรกให้พวกเธอหยิบแก้วน้ำขึ้นมานะใกล้ตัวคว้าออกไปมีน้ำอยู่หรือเปล่าหยิบน้ำขึ้นมาน้ำอะไรก็ได้
จ้ะ ป้าเยี่ยวมาดีป้า
นี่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 
ใช
เยี่ยวมา
กาแฟกาแฟ
่แล้ว แล้วจากนั้นเธอก็กระดกซูดเข้าไปแรงๆ รู้สึกเป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่า นี่การที่เรากินคือกรรมฐานนั้นเองคือจังหวะที่เราซูดเข้าไปนี่แหละ มันคือการที่เรามีสติ เพราะเราก็จะรับรู้รสชาติว่ามันเปรี้ยวหวานมันเค็มซ่าไม่ซ่า คือให้เรารู้ให้เรามีสติขณะที่เรากำลังทำ เพราะถ้าเรากินน้ำเปล่าเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย เราแค่จะกลืนลงไป นั่นแหละ ให้เรารู้สึกถ้าเรา
ใช่ไหม มันร้อนมันร้อน
รู้สึกร้อน นั่นแหละคือเรากำลังมีสติ เรารู้ได้ว่าสิ่งนี้มันร้อนเยอะ โอเคถือว่าจบกิจน้ำเปล่าแล้วเรียบร้อยกรรมฐานน้ำเย็น
เมื่อกี้น้ำเย็นไม่ใช่หรอท่านเซเซ
น้ำร้อน น้ำเย็นน้ำร้อนเหมือนกันหมดแหละมันคือกรรมฐานน้ำยังไงล่ะ
มันไม่เหมือนกันน้ำเย็นน้ำเย็นคือน้ำเย็นน้ำร้อนคือน้ำร้อนมันอยู่ที่ feel
นี่แหละ ภาษาไม่มีอยู่
ไม่ถ้าเรา touch มันอะมันก็จะ feel แบบ feel พูดเลยนะมันก็จะเด้ง
นั่นแหละถือว่าแกเข้าใจ
เยียวยา
บรรลุแล้วครับ
แล้วต่อไปแล้วเหรอจะพาเธอไปรับของดีเตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมแล้วบอกนะฉันไปรออยู่หน้าร้าน
มาครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
อาจารย์มันท่องยังไงอ่ะ
อ้าวฮะ
อาจารย์พงลูกกอกมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เมื่อกี้มีเสียงลูกกอกออกมาด้วย
เสียง
เนี่ยมันมีบอกว่าพร้อมนะครับอาจารย์
เฮ้ยอย่าบอกนะนั่นมันเฮีย
โอ
พนมมือ
เลี้ยง้
เลื่อมใสเลื่อมใส
เอา
เฮีย
ละ
ลอยได้
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนนะ
คนที่จบกิจแล้วนะแต่ว่าพวกนายก็ทำได้อะไม่ต้องห่วง
เลื่อมใสเลื่อมใส
เอาละตั้งใจฟังเสียสอนต่อไปนี้ก็คือคำคาถาปกป้องคุ้มครองพวกทายพวกแกลูกศิษย์ของฉันเพื่อบรรลุอรหันต์เอาละเตรียมตัว
อรหันต์ซัมจั๋งไหม
ฟังให้ดีนะ ท่องตามนะตั้งจิตตั้งใจท่องนะโมก่อนสามจบสิท่องนะโมได้ไหม
ได้ครับ
นะโม
เอาล่ะ
นะโม
นะ
ตัส
โม
สะ
ท่องนะโม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นั่นแหละดีท่องนะโมไปสามจบ
ตัสสะ
เฮ้ยท่องดีๆดิ
ภะคะวะโต
อธิษฐานในใจระหว่างท่องตั้งใจตั้งใจ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุดนอพองนอ
ไม่ใช่ให้ท่องนะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาละต่อไปท่องตามฉันนะทุกคนพุทธังส
จ้า
เออ
รณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ต่อต่อ
สังฆัง อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะอันหนึ่งนะอาจารย์แบบว่าจะขอตั้งสติอันหนึ่งก็คาถามันแรงนะมันศักดิ์สิทธิ์ตอนพูดมันต้องใช้พลังเยอะนิดนึง
มีตาลปัตรไหม อาจารย์ไม่มีตาลปัตรเหรอ
ไม่มีบอกมันเป็นคาถาบูชาไม่ต้องใช้ตาลปัตรหรอกอันนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องเป็นพระก็สามารถเรียนรู้ได้
อ๋อ
ท่านอาจารย์เอ้ยไม่ใช่ดิท่านเซนเซ
ว่าไง
ข้านะไหว้ไม่ได้ข้านับถืออิสลาม
โอ้ยอิสลามก็พูดได้มัน
ไม่
เออ
อยู่ที่จิตใจ
ได้
อุ่นมึงไหว้
ข้าไหว้ไม่ได้
มึงไหว้ดีๆนี้มึงอย่าลบหลู่พระ
ไม่ได้ท่านอาจารย์
อย่ารบหลู่สิตกนรกนะที่เรียนมาเนี่ย
อาจารย์ เออเดี๋ยวตกนรกหมกไหมเลยนะ
ได้จำเข้าหัวบ้างหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตรงนรกเดี๋ยว่ไปเจอท่านอาจารย์
ท องต่อครับพระอาจารย์ท่องต่อเดี๋ยวหนูเชื่อครับหนูเชื่อหนูนับถือครับ
เอาละท่องตามนะ
ปกติข้าไม่ทำอย่างนี้ดิปกติข้าละหมาดอะ
ละหมาดเหรอที่
เร็วต่อต่อต่อ
นี่ฟังนะต่อไปท่องตามนะ
จ้า
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังขารนัง
สร้างทางสารนังพระชา
พระเจ้า
โอเคต่อไปตติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิ
สลัดน้อง
สระน้องตองแตงสระแนงแตงตอง
ปนองมาแนงมา
สารนองนะไม่ใช่สารนังนะเนี่ยต้องถึงสารนองนะ
สารนองปองแปง
สระน้อง
ออกเสียงนะออกเสียงให้ถูกนะตติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิ
มานองมาแนงมา ตัดเตียมติธรรมะของสารนอง
ตาเตียง สระน้อง
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิ
ตาตียังปีสังคอยอะไรนะ
ติสารทังสาร
ถ้าอาจารย์พูดอะไรให้ตอบว่าอามะพันเตนะติสรณกรรมนังนิติตัง
อมิตาภู
อา
อามะพันเตสี
พันมนัสมาพันเต
รับศีลนะรับศีลนะปานาติปาตา
เวรมณี
เวรมนอย
สิกขาปะทังสมาธิยามิตามสิพูดตามสิเซนเซพูดตามสิเซนเซ่
พูดตามสิ ไม่ใช มึงก็ฟังก
อ๋อ
ู ปานาติปาตาเวรมณีเราพูดตามสิ
ต่อสิ
เอาต่อสิ
ปานาติปาตา
ตาติ อุ้ยท่านเซนเซ
เวรมณีสิกขาปะทัง
ไม่
เฮ้ย
สมาธิยา
เวร
อยู่ดี
มิ
อยู่ดีอยู่ดีท่านเซนเซ
ว่าไง
คนข้างๆยิงแกเข้าวินอ่ะ
ต่อไปนะฉันจะสอนสิ่งที่เรียกว่าศีลห้า
แล้วถ้าค่าเซนเซระบาเปล่า
ถ้าฆ่าเซนซีเซนซีก็ถามว่าตายไหมมันก็ตายแต่ว่าเซนซีไม่มาเกิดแล้วนะไปแล้วนะจบ
ไม่เป็นไร
ไป
กิจแล้ว
หนูทำ CPR ได้
โอ้ย อีโม
ไม่ได
จบกิ้จแล้วจบกิจแล้ว
จบแล้วเหรอ
อย่าพึ่งงี้หมายถึงว่าตัวฉันเนี่ยจบกิจแล้วพวกแกยังฟังกันไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
เลื่อมใสเลื่อมใส
พี่สาว
เรื่อมใส เอาละตอนนี้เหมือนจะ
พี่โนเนมเหรอพี่โนเนมใช่ไหมที่ไม่เข้าร้านเสื้อผ้า
มีการปะทะเกิดขึ้นนะเหมือนจะมีกล่องกิเลสตกลงมานะทุกคนเราต้องไปจัดการนะ
ใช่ใช่พวกหนูต้องมาจัดการ
ใช่ต้องไปจัดการกล่องกิเลสนะไอ้พวกนี้เนี่ยต้องไปเอามาให้ได้นะ
แล้ว แล้ว แล้วถ้าพวกหนูไปฆ่าเขาพวกหนูจะบาปหรือเปล่า
ไม่บาปเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันมีกิเลสตัณหาเยอะไอ้พวกที่จะมาแย่งกล่องกิเลสเราต้องปกป้องเอาไว้
งั้นเดี๋ยวพวกหนูไปแล้วนะ
โอเค
เลื่อมใสเลื่อมใสเลื่อมใสตัวท่านจริงๆอ่ะ
รีบเหรอรีบเหรอ
ใช่เราต้องไปปกป้องกล่องกิเลสตัณหาพวกนั้นอย่าให้พวกมันได้ครอบครอง
พ่อหมอ จะเลื่อมใสพ่อหมอจริงๆอ่ะพ่อหมอ
ใช่แล้วดีมากเอาละ
ฉันชอบพ่อหมอมากเลย
จะส่งฉันขับ
แต่
ท่าน
ไปเอารถด้วย
เซนเซจบกิจหรือยัง
ตอนนี้ถือว่าเราจบกิจกันเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วเจอกันนะลูกศิษย์อ้า
จบกิจแล้วจ้า